สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟัง วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่เราจะพูดถึงเกมเกี่ยวกับระบอบทาสแล้วก็การเลิกทาส โดยวันนี้เราจะพูดถึงเกม Pax Emancipation เกมนี้พิเศษกว่าเกมอื่นๆก่อนหน้านี้ก็คือเราไม่ได้จะพูดถึงทาสในประเทศใดประเทศหนึ่งแล้ว แต่เราจะพูดถึงการเลิกทาสในทั่วทั้งโลกเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของเกมนี้ก็คือมันจะไม่ใช่พูดถึงแค่นักเลิกทาสในโลกตะวันตก แต่จะพูดถึงนักเลิกทาสในโลกตะวันออกด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายคนมากๆ แต่ว่าในคลิปวันนี้เนี่ยผมขอหยิบยก สาม คนที่น่าสนใจมาพูดถึงแล้วกันนะครับ คนแรกเป็นผู้หญิงชื่อว่าคิมปาวีตานะครับ เธอเกิดในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ในจักรวรรดิคองโก ทวีปแอฟริกาตะวันตก ปัจจุบันเนี่ยจักรวรรดิคองโกเนี่ยก็กลายเป็นประเทศแองโกลาแล้วก็ประเทศคองโก คิมปาวีตาเนี่ยเกิดในช่วงสงครามกลางเมืองนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ผู้คนเนี่ยรบราฆ่าฟันกันมาก แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยชาวโปรตุเกสเนี่ยมาเผยแพร่คริสตศาสนาพอดี ซึ่งคนแอฟริกาเนี่ยก็พร้อมจะเปิดใจยอมรับคริสตศาสนานะครับ เพราะว่าหลายคนเชื่อว่าถ้าเกิดมีศาสนาใหญ่เป็นศาสนาหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนเคารพนับถือเหมือนกันหมดเนี่ยก็จะสามารถนำไปสู่สันติสุข แล้วก็เป็นจุดสิ้นสุดของสงครามกลางเมืองได้ ตัวคิมปาวีต้าเองเนี่ยก็นับถือศาสนาคริสต์เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นางเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นก็คือนางเนี่ยเชื่อว่าตัวพระเยซูเนี่ยน่าจะเป็นคนดำนะครับ รวมไปถึงแมรี่โจเซฟ แล้วก็ตัวละครอื่นๆในพระคัมภีร์ด้วย ปัจจุบันความเชื่อนี้ไม่ได้พิสดารอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ ก็มีนักประวัติศาสตร์หลายคนเนี่ยก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราดูตามสายประวัติศาสตร์เนี่ยดินแดนอิสราเอลในยุคโบราณเนี่ยคนยุคนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีผิวคล้ำกว่าชาวยิวหรือว่าชาวอิสราเอลที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ ตัวคิมปาวีต้าเนี่ยก็ออกเดินทางไปพบกับราชาเผ่าต่างๆ ที่ทำสงครามกลางเมืองกันในยุคนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครหรอกครับที่จะเชื่อถือในตัวเธอหรือศรัทธาในตัวเธอเท่าไหร่ แต่ว่าตัวคนทั่วไปเนี่ยคนบนท้องถนนเนี่ยจะชื่นชอบเธอมากๆ แล้วก็มองว่าเธอเหมือนกับเป็นนักบุญเป็นคนที่มาสอนศาสนาใหม่ให้กับพวกเรานะครับ แต่ว่าชาวโปรตุเกสเนี่ยไม่ค่อยชอบเธอนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเธอบอกว่าพระเยซูเป็นคนผิวดำเท่านั้น แต่เพราะเธอเนี่ยทำนายไว้ว่าคนแอฟริกันเนี่ยไม่ควรจะเชื่อถือคนโปรตุเกสมาก เพราะว่าคนพวกนี้ไม่งั้นเนี่ยเขาจะจับพวกเราเนี่ยไปเป็นทาสนะครับ ซึ่งในที่สุดเนี่ยพวกหมอสอนศาสนาเนี่ยก็เหมือนกับใช้อิทธิพลของตัวเองกับราชาในแอฟริกาเนี่ยจับเอาคิมปาวีต้าเนี่ยมาลงโทษโทษฐานเป็นแม่มด แล้วก็เธอเนี่ยก็ถูกประหารชีวิตด้วยการเผานะครับ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยคำทำนายของเธอก็กลายเป็นความจริง ก็คือคนโปรตุเกสเนี่ยก็เริ่มจับเอาคนแอฟริกาเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลไปขายเป็นทาสจริงๆ ปัจจุบันคิมปาวีต้าเนี่ยก็ถูกจดจำนะครับในฐานะคนที่ริเริ่มนำเสนอศาสนาคริสต์รูปแบบใหม่นะครับแม้แต่คนอย่างมาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากเธอก็คือเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยอาจจะเป็นคนผิวดำได้ เราจะมาพูดถึงคนถัดไปนะครับก็คือมูฮัมหมัดอับดุลเป็นชาวอียิปต์เกิดในปี หนึ่งพั พันแปดร้อยสี่สิบเก้า มูฮัมหมัดอับดุลเนี่ยจริงๆนับถือศาสนาอิสลามนะครับเป็นชาวอียิปต์แต่ว่าก็เคยไปใช้ชีวิตอยู่ในกรุงปารีสเขาจะมีประโยคคลาสสิกอยู่ประโยคหนึ่งก็คือ I went to the West and saw Islam but no Muslim. I got back to the East and saw Muslim but not Islam. ข้าเดินทางไปโลกตะวันตกข้าเจออิสลามแต่ไม่เจอมุสลิมข้ากลับมาโลกตะวันออกข้าเห็นมุสลิมหากไม่เจออิสลามนะครับอับดุลเนี่ยเชื่อว่าอิสลามเนี่ยหมายถึงความกินดีอยู่ดีของประชาชนคือเจ้าตัวเนี่ยศรัทธาในศาสนานะครับแต่ว่าก็อดชื่นชมความเจริญรุ่งเรืองกว่าของกรุงปารีสของประเทศตะวันตกไม่ได้แล้วก็เลยเชื่อว่าจนกว่าอียิปต์เนี่ยจะพัฒนาบ้านเมืองของตัวเองเนี่ยให้เทียมเท่าฝรั่งเศสตราบนั้นเนี่ยประเทศนี้ก็ยังจะไม่ใช่อิสลามอย่างสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นมูฮัมหมัดอับดุลเนี่ยก็เลยเชื่อในการปฏิรูปสังคมอิสลามนะครับเอาความเชื่อของศาสดาเนี่ยมารวมกับเทคโนโลยีแล้วก็แนวคิดใหม่ๆของทางตะวันตกเพื่อทำให้คนเนี่ยกินดีอยู่ดีในสังคมมากที่สุดมีเกร็ดน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอับดุลเนี่ยก็เป็นสมาชิกขององค์กรฟรีเมสันด้วยนะครับฟรีเมสันเนี่ยส่วนใหญ่สมาชิกเนี่ยมักจะเป็นคนขาวมักจะเป็นชาวคริสเตียนนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีแอนดรูว์แจ็กสันหรือว่าโมซาร์ทนะครับแต่ว่ามันก็จะมีคนอย่างมูฮัมหมัดอับดุลนี่แหละที่เป็นคนอิสลามเป็นชาวอียิปต์ที่เป็นสมาชิกของฟรีเมสันนะครับเพราะเขาเชื่อว่าองค์กรนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือกันระหว่างคนต่างชาติต่างศาสนาคนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นชื่อว่าชิบะทาคุซาบุโร่นะครับเขาเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ในยุคเมจิคือสมัยเด็กๆเนี่ยทาคุซาบุโร่เนี่ยศึกษาศาสนาเยอะแยะมากๆนะครับเขาศึกษาทั้งพุทธทั้งชินโตรวมไปถึงศาสนาคริสต์แล้วก็ลัทธิขงจื้อด้วยนะครับต่อมาทาคุซาบุโร่เนี่ยทำงานเป็นอาจารย์นะครับสอนในโรงเรียนแล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบชมรมโต้วาทีนะครับนอกจากจะจับเอานักเรียนมาโต้วาทีกันเนี่ยก็จับเอาชาวบ้านในแถบนั้นเนี่ยมาพูดคุยถกเถียงกันด้วยนะครับตัวทาคุซาบุโร่เนี่ยเชื่อว่าการพูดคุยกันการนำเสนอความเชื่อของตัวเองแล้วก็คัดง้างความเชื่อของคนอื่นเอาเหตุเอาผลเนี่ยมาชนกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับจะช่วยพัฒนาให้ความคิดของทุกคนเนี่ยพัฒนาก้าวไกลไปได้คือถ้าเกิดเราฟังเรื่องมาทั้งหมดจนถึงจุดนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยในแต่ละสังคมเนี่ยมันก็จะมีข้อขัดแย้งกันอยู่นะครับญี่ปุ่นก็เช่นกันก็คือว่าเราควรยึดถือตามวิถีดั้งเดิมของบรรพบุรุษแค่ไหนควรเปิดรับอะไรใหม่ๆแค่ไหนในแง่การเมืองนะครับพระจักรพรรดิเนี่ยควรจะมีอำนาจมากหรือน้อยเพียงใดคนตัวเล็กตัวน้อยบนท้องถนนเนี่ยถ้าเกิดต้องเผชิญหน้ากับความอยุติธรรมแล้วเนี่ยมีสิทธิ์จะจับอาวุธลุกขึ้นมาต่อต้านด้วยความรุนแรงแค่ไหนนะครับแล้วก็ตัวทาคุซาบุโร่เนี่ยเชื่อว่าไอ้การถกเถียงโต้วาทีเนี่ยมันจะนำไปสู่ทางสายกลางแล้วก็ทางออกที่ดีที่สุดระหว่างหลายสุดโต่งนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะจดจำผู้ชายคนนี้นะครับในฐานะหนึ่งในนักต่อสู้เรียกร้องสิทธิแล้วก็ประชาธิปไตยในยุคแรกๆด้วยอันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับบุคคลสำคัญที่ปรากฏในเกม Pax Emancipation นี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกเยอะมากนะครับเราจะมาพูดถึงตัวเกมหน่อยละกันเกมนี้ออกมาในปี สองพั พันสิบแปด นะครับโดยนักออกแบบบอร์ดเกมฟิลเองลุนนะครับเป้าหมายของเราก็คือเลิกทาสแต่ไม่ใช่ในประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ว่าเลิกทาสในทุกทวีปทั่วโลกเลยนะครับเกมนี้จริงๆแล้วมันเป็นเกมกึ่งๆ semi co-op ก็คือว่าเราต้องเล่นร่วมมือกันด้วยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการแข่งขันกันว่าใครจะปลดปล่อยทาสได้มากกว่ากันในแต่ละตาเนี่ยเกมนี้จะแบ่งเป็นสองเฟสเฟสแรกเนี่ยเหมือนเหมือนกันเตรียมความพร้อมเราสามารถทำได้สอง action ซึ่งก็จะเป็น action เกี่ยวกับการหาเงินนะครับหรือว่าการเตรียมตัวเอาหมากของเราเนี่ยไปประจำอยู่ตามทวีปต่างๆนะครับแต่ว่า action ที่สำคัญที่สุดก็คือหมากของเราเนี่ยไปติดต่อกับนักเลิกทาสซึ่งก็คือคนที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้แหละคนอย่างคิมปาวีต้าคนอย่างโมฮัมหมัดอับดุลหรือว่าคนอย่างทาคุซาบุโร่นะครับอันนี้คือในเฟสที่หนึ่งทีนี้พอถึงเฟสที่สองนะครับเราก็จะใช้ประโยชน์จากการที่ตัวหมากของเราเนี่ยอยู่กับนักเลิกทาสเหล่านั้นทำ action ต่างๆที่เกี่ยวกับการเลิกทาสโดยตรงนะครับบาง action เนี่ยก็คือเหมือนกับใช้เงินนะครับซื้อทาสปลดปล่อยทาสเลยบาง action เนี่ยก็เหมือนกับการใช้กฎหมายนะครับในทวีปไหนเนี่ยที่มีเหมือนกับเป็น free man หรือว่าคนที่เป็นอิสระมากที่สุดนะครับก็จะสามารถใช้กฎหมายเนี่ยปลดปล่อยทาสได้ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมี action ที่แบบสายบู๊ก็เหมือนกันนะครับแบบจมเรือทาสเอาดื้อๆแบบนั้นเลยซึ่งถ้าเกิดเราสามารถปลดปล่อยทาสในทวีปหนึ่งได้เนี่ยก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยปลดปล่อยทาสในทวีปอื่นที่อยู่ติดๆกันง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับใครที่ปลดปล่อยทาสได้จำนวนมากกว่ากันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเกมเกี่ยวกับระบอบทาสนะครับถึงแม้ว่าระบอบทาสเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องสวยงามเรื่องโรแมนติกอะไรแต่ก็เป็นความจริงในประวัติศาสตร์นะครับเราสามารถเรียนรู้ความจริงเหล่านั้นได้ไม่ว่าจะเป็นจากการอ่านหนังสือโดยตรงจากการดูสารคดีรวมไปถึงการเล่นบอร์ดเกมด้วยถ้ารู้แบบนี้แล้วก็คิดว่าคงเล่นบอร์ดเกมได้อย่างสนุกขึ้นใช่ไหมครับก็สัปดาห์หน้าเราจะพูดถึงเกมอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปสำหรับคนที่สนใจคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยขอบคุณครับ